สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรใหม่ฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะฮะ เป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียว ก็ งวดนี้นะฮะขอแจ้งสมาชิกที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณไว้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าสูตรมันหลุดเยอะฮะงวดที่ผ่านมาหวยสัญจร สูตรหลุดเยอะ นะครับยังไงก็กราบขอโทษขออภัยผมนะก็ต้องหาสูตรใหม่ มาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะเกือบทั้งหมดเลยงวดนี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างลงให้งวดแรกนะวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลัก แล้วก็มาเทียบชนนะกับสูตรเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวนะสมาชิกนะเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรวิ่งล่างทั้ง2สูตรเลยงวดนี้ไอ้คลิปนี้นะฮะ นะครับสมาชิกนะถ้าใครชอบสูตรใหม่ก็ แคปสูตรไว้นะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะครับสมาชิกนะงวดนี้นะครับผมถือโอกาสโละสูตรเก่านะฮะทิ้งทั้งหมดเลยนะสมาชิกนะเพราะว่ามันหลุดเยอะนะครับมันหลุดเยอะผมก็ไม่ นะครับผมก็จำเป็นฮะต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนสูตรเก่านะครับ มันก็จะมีสูตรเก่าอีกเหลืออีกสูตรหนึ่งนะฮะที่ยังไม่ได้ลงให้ก็คือ10หน่วยบน นะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างอีกนะฮะเทียบชนกับ3สูตรงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยล่างนะยังไม่ได้ลงให้ ก็จะมีสูตรเก่า2สูตรที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับก็ ชี้แจงแถลงไขงวดนี้นะครับก็จะเป็นสูตร ใหม่เกือบทั้งหมดนะสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดผมกลับขอโทษขออภัยครับ เอามาดูสูตรวิ่งล่างสูตรที่1ครับ สูตรที่1นะครับ สูตร1 7ตัวเดียวฮะก็ดอก73ก็มาที่เลข7มาที่เลข7ที่หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2ฮะสูตรได้เลข9ตัวเดียววิ่งล่างก็ดอก99ก็ถูก มา10หน่วยล่างเลยงวดที่2เลย เอามาต่องวดที่3งวดที่3สูตรได้เลข1ตัวเดียวนะครับ พอดอก71อ่ะ1ก็มาที่หลัก หน่วยล่าง1ก็มาที่หลักหน่วยล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่2ครับ งวดที่3ฮะ สูตรได้เลข6ตัวเดียวนะพอดอก65ครับก็6ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่4งวดที่5นะสูตรได้เลข9ตัวเดียวพอดอก99ครับ ก็มาครบที่10หน่วยล่าง งวดนี้เราก็9อ่ะถูกเป็นงวดที่5นะครับ ต่องวดที่6ฮะงวดที่6วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข0พอดอก09 0ก็มาที่ หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่6นะย้อนให้ดู6งวดนะสมาชิกนะ เดี๋ยว อะไรสี งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูฮะวิธีทำกันนะ สูตรวิ่งล่าง เลขตัวเดียวนะ เดี๋ยววิธีทำนะ แคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชอบนะครับ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งเอ้ยโทษทีฮะสมาชิก นำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลัก หมื่น1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10ล่าง1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าเอ้ยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัว ท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขค่าของที่ถ้าผมพูดตำแหน่งผิดกราบขอโทษขออภัยนะวันนี้นะครับ ผมโดนฝนนะสมาชิกนะปวดหัว นะครับเบอร์ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่กินยาไปแล้วแหละเหมือนจะเป็นไข้นะสมาชิกนะถ้าผมพูดตำแหน่งผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะ เอามาบวกกันดู1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5 5บวก8ครับ ลงท้ายเลข3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก3ลงท้ายเลข3 3บวก5คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข8อ่ะ วิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ได้เลข8ฮะ มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้นะครับ เลข8ตัวเดียวสำหรับสูตร ที่1ในคลิปนี้ นะเป็นสูตรใหม่8 ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยลงให้งวดแรกนะงวดประจำวันที่ 16/6/66 รอลุ้นกัน นะครับสูตรที่1ในคลิปนี้วิ่งล่างตัวเดียวนะเอามาดูสูตรที่2ครับเด่นล่างนะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะฮะ2ตัวมา1ตัวสำหรับสูตรนี้ ครับ มาดูงวดแรกฮะ สูตร ได้1กับ3ผลออก73ครับ3ก็มาที่ 3ก็มาที่หลักหน่วยล่าง3มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่1นะ เอามาต่องวดที่2ฮะงวดที่2สูตรได้9กับ1ผลออก9 9 9ก็มาที่10หน่วยล่างนะมาทั้งสองตัวเลย เอามาต่องวดที่3ฮะงวดที่3สูตร เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวใน9กับ1นะครับผลออก7 1เลข1ก็มาที่หลัก หน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่3ครับ ถูกงวดที่3ต่องวดที่4ฮะงวดที่4สูตร เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้6กับ8ครับผลออก6 5ก็เลข6ก็มาที่ ถูกฮะมาที่ หลัก10ล่าง เอามาต่อกันงวดที่5ครับ เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ9ผลออก9 9 9มาที่10หน่วยล่างนะทั้ง2ตำแหน่งเลย งวดที่ผ่านมาสูตรเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้0กับ2ผลออก90ผ่านมาก็เลข0นะ มาที่นะหลัก 10ล่าง ที่หลัก10ล่าง มาครบ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะ เลขเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวครับ วิธีทำฮะ นำหลักแสนหลักแสน1ครั้งมาบวกหลัก10ล่างอีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่ ก็จะได้เลขเด่นวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวครับ บวกกันดู1บวก0ลงท้ายเลข1 1บวก0ก็ได้1 1บวก9นะครับ1บวก9ก็จะได้เลข0 0บวก2คงที่ ครับก็จะลงท้ายด้วยเลข2ฮะ2เป็นตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มเป็น2ก็ได้เลข4อ้าวงวดนี้ สูตรไม่ชนกันนะสมาชิกนะ แต่เป็นเลขคู่ทั้งหมดงวดนี้ล่างผมชอบเลขคู่นะสมาชิกนะ เพราะว่าเลขคี่นี้มาติดมาตลอดเลยผมคิดว่าน่าจะมีเลขคู่ก็2 4 8นี่แหละ นะครับอ่ะแคปสูตรไว้ฮะแคปสูตรไว้เรียบร้อยอ่ะ งวดนี้2 4 8จะมาไหม2สูตรนี้ อันนี้2กับ4งวดนี้ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยเด้อ ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้งวดประจำวันที่ 16/6/66 อ่ะ รอลุ้นกันก็แล้วกันนะฮะ อ่ะสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะฮะวิ่งล่าง นะครับงวดนี้ไม่ชนกัน ก็สมาชิกพิจารณาเอาก็แล้วกันนะ หรือจะจับ28 48อ่ะก็สุดแล้วแต่สมาชิกนะครับ ก็ ถ้าชอบนะครับก็2882 4884ก็ประมาณนี้เพราะเลขมันไม่ชนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะสมาชิกนะพรุ่งนี้นะเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ